เนี่ย ครูว่าป่าคุณพ่อทำเป็นนี่ไปเลย ทำมะนาวเลย
괜찮아, 걱정 마. 누구나 힘든 거잖아.
แป๊บเดียวอยากได้ไปละ
난 괜찮아 줄 거야.
สวัสดีครับ ไม่สิ ต้อง Merry Christmas ครับ ก็วันนี้เป็นวัน Christmas นะครับผม วันนี้ก็เหนื่อยนิดหน่อยครับ เพิ่งมีจัดงานปาร์ตี้เลี้ยงวัน Christmas กันนะครับผมก็นั่นแหละ วันนี้ก็เลยดูเหนื่อยๆนะครับ นอนน้อยครับ เพราะว่าต้องเป็นดีเจนะครับ ต้องมาหาเพลงมาคอย entertain นะครับผม ยังไงก็แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับผม ไม่มีอะไรมากครับ Merry Christmas นะ โชคดีทุกคนครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขละกันนะ เพราะว่าถ้าทุกคนมีความสุข ผมก็จะมีความสุขไปด้วยนะครับผม ยังไงก็เจอกันใหม่ ลืม2นิ้วด้วย